สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อั้น จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับ กับ choco mucho นะครับ ตัวนี้เป็น dark chocolate caramel wafer roll นะครับ ก็ตัวนี้นะครับ Make in ฟิลิปปินส์นะครับ ก็ขอบอกก่อนนะครับว่า เฮ้ยพี่อั้นกินแล้วนะครับ ค่อนข้างที่จะ ใช้ได้ดีเลย เฮ้ย ราคาแค่ ห้า บาท เดี๋ยวทำคุณภาพได้ดีมากนะครับ แต่ก่อนกินนะจ๊ะในนี้นะครับ มีคำเตือนสำหรับผู้ที่แพ้อาหารนะครับ ในนี้นะครับมี นม แป้งสาลี ถั่วเหลือง และอาจจะมีถั่วลิสง ถั่วเปลือกแข็ง แล้วก็ไข่ ใครแพ้อาหารกลุ่มนี้เลี่ยงนะจ๊ะ เนี่ย เขาบอกเลยนะจ๊ะว่า เฮ้ย ค่อนข้างทำได้ดีนะครับกับราคา ห้า บาท อ่า แล้วตัวนี้นะครับ ก็มีน้ำตาลอยู่ สิบสอง กรัมนะจ๊ะ แล้วก็เขียนด้วยนะครับว่าควรบริโภคแต่น้อยออกกำลังกาย ของพวกนี้เรากินได้นะจ๊ะ แต่กินแล้วอย่าลืมออกกำลังกายนะจ๊ะ เนี่ย นี่ให้ดูจ้ะ นี่ครับ ห้า บาทนะครับ ในเรื่องปริมาณก็เท่ากับของไทยทั่วๆไปเลยจ้ะ นี่มันจะมีข้าวพองอยู่ข้างนอกนะครับ เนี่ยแล้วข้างในอ่ะเออ อืม เห็นไหมเนาะ เนื้อ ก็บอกกะเอาซื้อมากินเล่นๆพอกินแล้วเฮ้ย รสชาติช็อกโกแลต เข้มข้น นะครับ แล้วตัวเนี้ย ข้างนอกก็เป็นช็อกโกแลตเข้มข้างในเนี่ย ก็เป็นเห็นไหมครับไส้ช็อกโกแลตแล้วก็เวเฟอร์ ตัวเนี้ย รสชาติช็อกโกแลตที่เข้มข้นมากนะครับ ข้อเสียมีอยู่อย่างเดียวครับ คือมันของราคา ห้า บาท เพราะมัน ห้า บาทอะไรเกิดขึ้นครับ คุณอย่าลืมนะครับ เม็ดข้าวพองนี่มันก็คุณภาพ ห้า บาทเนี่ยนะจ๊ะ ดังนั้นเนี่ยความอร่อยก็มันก็จะน้อยลงนะครับ เฮ้ยแต่ตรงไอ้ไส้ในอ่ะ สิบ บาทยังเชื่อเลย เสียอย่างเดียวอ่ะ ไอ้ข้าวพองมันแบบของ ห้า บาทมันก็เท่ากับ ห้า บาทจ้ะ ถ้าเกิดเขาทำขาย สิบ บาทหรือ สิบห้า บาทนะครับ เอของข้าวพองเนี่ย เฮ้ยมันจะดีกว่านี้มันจะอร่อยกว่านี้นะครับ แต่ว่าพอเอง ข้าวพองเกรดห้าบาท มันก็กัดได้ความกรอบๆอ่ะ แต่มัน สู้ของ สิบห้า บาทกับ สิบ บาทไม่ได้ไงเนี่ยครับส่วนตรงกลางเนี่ย ดีมาก รสชาติเข้มข้นเต็มที่ไม่กักนะครับ กับความเป็น ช็อกโกแลตของเขานะครับ โอเคครับ ถ้าจากว่ารีวิวคลิปนี้เป็นเท่านี้นะครับ ถ้าฝากกดแชร์ด้วยนะจ๊ะ